วันนี้หยงจะพาทุกคนมาทำเส้นใยนี้นะคะ
สูตร
ใช้แค่กระทะใบเดียวก็สามารถทำได้สำคัญทำเองเส้นเหนียวนุ่มปลอดภัยไร้สารกันบูด
ที่ วัตถุดิบ
ใช้ไม่กี่อย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทำง่ายมากๆ ว่าแล้วก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ มาเริ่มจากการผสมแป้งกันก่อนเลยหยงจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ 150 กรัม แล้วก็แป้งมัน 150 กรัม แล้วก็เกลือ1ส่วน4ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำอุณหภูมิห้องนะคะ 300 ml คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ อีก 300 ml แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ การที่เราใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มมากขึ้น พอคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็นำไปกรองกับกระชอนทีๆ จากนั้นก็พักแป้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ และสิ่งที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำมันแล้วก็แปรงทา จานพักแป้งค่ะ จานพักแป้งทาน้ำมันให้ทั่วเลยนะคะ 20 นาทีผ่านไปก็นำแป้งมาคนอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าแป้งเขาจะไม่นอนก้น ก่อนจะเทแป้งลงกระทะนะคะ ให้ทาน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อน ความหนาความบางของแป้งนะคะ ใส่ตามใจชอบได้เลย จากนั้นค่ะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 3 นาที ถ้าแป้งเขาสุกนะคะ เขาก็จะล่อนออกจากกระทะแบบนี้ แล้วนำแป้งที่ได้นะคะ ไปพักไว้ในจานก่อน แล้วก็นำไปทาน้ำมันค่ะ แป้งนะคะต้องรอให้เขาเย็นสนิทเท่านั้นนะคะ ถึงจะเอาไปซ้อนทับกันได้ ขั้นตอนนี้นะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนเท่านั้น ถ้าใช้ไฟแรงนะคะ เขาจะไหม้แล้วก็แป้งจะไม่สุกทำวนไปค่ะจนได้แป้งตามที่ต้องการ แป้งเย็นสนิทแล้วนะคะ ก็ให้นำไปซ้อนทับกันแบบนี้นั้นค่ะก็นำมาตัดเป็นเส้นตามต้องการได้เลย ใครจะเอาไปทำเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ก็ไม่ต้องตัด เส้นใหญ่ที่ได้นะคะ ก็จะเหนียวนุ่มประมาณนี้เลยค่ะ ได้เส้นเหนียวนุ่มแบบนี้แล้ว จะเอาไปทำเมนูไหนต่อก็อร่อยแน่นอนค่ะ Enjoy นะคะทุกคน